สวัสดีครับเพื่อนๆ มีเพื่อนๆหลายท่าน ถามมาว่าปลูกทุเรียนเล็กแล้ว ไม่ค่อยรอดเลยนะครับ เป็นเพราะอะไรอ่ะนะฮะเอาผมอธิบายอย่างแรกก่อน การปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ อย่างแรกเนี่ย ดินเหนียวปลูกไม่ดีนะครับนะต้องเป็นดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย อันนี้เรื่องดินก่อนนะครับ เอ่อเรื่องที่สองอ่ะวิธีปลูกควรยกร่อง นะครับ เอาอันนี้แต่ว่า เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดต่อไปคราวหน้าว่าว่ายกร่องทำไงนะฮะคราวนี้ ทำยังไงจะให้ทุเรียนไม่ตาย นะฮะ อย่างนี้ครับผมอยากอธิบายนิดนึงว่า ทำไมทุเรียนเล็กเนี่ยเวลาไปปลูกเนี่ย มันตายง่ายนะฮะ เพราะว่าทุเรียนเล็กเนี่ยระบบรากเขาไม่ดี นะฮะ ทำไมระบบรากไม่ดีนะฮะเกษตรกรนี้ต้องต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้หน่อยหนึ่งนะก่อนจะก่อนจะเข้าไปถึงวิธีเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ ว่าทำไมระบบรากทุเรียนเล็กไม่ดีนะฮะเพราะว่าทุเรียนเล็กเนี่ย เขาเพาะเม็ดเสร็จนะครับพอเพาะเม็ดเสร็จเนี่ยเขาไปเสียบยอดเขาเอายอดพันธุ์เนี่ยมาเสียบ ไปที่ที่ยอดเดิม คือเขาจะตัดยอดเดิมออก แล้วก็เอายอดพันธุ์ทุเรียนที่เขาต้องการนะเช่นถ้าต้องการหมอนทองก็ไปเอายอดหมอนทองมาเสียบถ้าต้องการก้านยาวก้านยาวมาเสียบ คราวนี้ ทุกคนเข้าใจตรงนี้หมดแต่ว่าสิ่งที่ที่เรา จะต้องเข้าใจมากขึ้นคือว่าเขาเอากิ่งแขนงมาเสียบ เวลาเสียบเนี่ยเขากิ่งแขนงมาเสียบ ประเด็นคือพอเอากิ่งแขนงเสียบไปเนี่ย กิ่งแขนงเนี่ย การสร้างออกซินมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอออกซินน้อยเนี่ย ระบบรากจะไม่ค่อยเดินละ นะครับงั้นพอพอเสียบยอดปุ๊บกิ่งแขนงเวลาเราสังเกตดูเราซื้อทุเรียนเนี่ยกิ่งแขนงกิ่งที่มันอ่อนๆโน้มๆลงมาอย่างเงี้ยนะครับนะฮะโน้มๆมาอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงที่ทุเรียนเป็นกิ่งแขนงเนี่ยมันจะสังเคราะห์ออกซินไม่ดีนะฮะ จนกว่ามันจะเปลี่ยนจากกิ่งแขนงเป็นกิ่งกระโดง นะครับจริงๆกิ่งแขนงเนี่ยที่เสียบเสียบเดี๋ยวสักพักมันก็เปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดงเองนะครับพอมันเริ่มกินอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะกลายร่างเป็นกิ่งกระโดงอันนี้กิ่งสภาพของมันเริ่มกลายเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยคือมันมันตั้งขึ้นแล้วครับจากโน้มเนี่ยมันจะตั้งขึ้นแล้วมันก็จะ กิ่งมันจะออกข้างเริ่มมีกิ่งออกข้างแล้ว นะครับ โดยทั่วไปอย่างนี้ฮะเอ่อกว่ากิ่งแขนงจะเปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยนะครับก็ทุเรียนที่เสียบยอดแล้วนะฮะที่มันเป็นกิ่งแขนงอยู่แล้วนะแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดงก็ต้อง ราวๆสักหกราวๆสักสี่ถึงหกเดือนเนี่ยครับนะมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดง นะครับแล้วก็กิ่งกระโดงมันจะตั้งได้ทรงเนี่ยก็ต้องราวๆอายุปีหนึ่ง นะครับพอพอทุเรียนอายุปีหนึ่งเนี่ย รากมันจะเดินดีแล้วครับ โดยเฉพาะรากรากตะขาบนะครับทุเรียนมีรากแขนงแบบหนึ่งที่ที่ชาวสวนเนี่ยเขาใช้คำเรียกว่ารากตะขาบรากตะขาบเนี่ยมันหากินเก่งมาก นะครับเพราะฉะนั้น มันเดินออกพอรากตะขาบมันเดินปั๊บเนี่ย มันจะหากินเก่งละอันนี้ต้นทุเรียนเนี่ย เราจะเห็นว่าหลังจากปีหนึ่งเนี่ยมันจะโตเร็วพูดพูดพูดละนะครับอ่ะคราวนี้พอเราเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงให้มันรอด นะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเวลาปลูกนะครับ ปลูกทุเรียนเนี่ยเวลาเราปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเวลาเราเอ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 าทุเรียนส่วนใหญ่เราซื้อมาจะเป็นกิ่งแขนงทั้งนั้นนะเพราะว่ากิ่งแขนงเนี่ยมันราคามันจะจะถูกหน่อย ถ้าเราซื้อต้นที่เป็นกิ่งกระโดงมามันจะแพงมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ใครถ้าถ้ากิ่งเราซื้อกิ่งกระโดงมารากระบบรากข้างในมันจะแน่นเลยเยอะเลย นะฮะอันนี้สมมุติว่าเอาทั่วไปที่เราซื้อเรามีเราซื้อกิ่งแขนงมานะครับยอดยอดมันจะโอนๆลงอย่างนี้นะฮะ อ่าขั้นแรกก่อน เอามาเอามาอนุบาลอีกนิดหนึ่งก่อนเอาอนุบาลต่ออนุบาลรากก่อน นะครับ อนุบาลเนี่ยผมผมจะแบ่งการอนุบาลเป็นเป็นสอง step ก่อน นะฮะขั้นแรกเนี่ยเราอนุบาลแบบให้มันอยู่ในที่ที่แดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยมัน เอ่อประมาณเดือนนึงก่อนนะครับเนี่ยถุงอย่างเงี้ยสมมติเรามาเนี่ยนะใส่ปุ๋ยสูตรสูตรสร้างรากนะครับก็เอาเอาแปดยี่สี่เนี่ยแปดยี่สี่ยี่สี่ประมาณ ประมาณสักยี่สิบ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 ถึงยี่สิบเม็ดพอครับโรยๆลงไป นะครับ ทุกสิบห้าวันนะฮะสิบเม็ดสิบห้าเม็ดยี่สิบเม็ดนะครับน้อยๆหน่อยดูอาการมันนิดหนึ่งนะฮะ ให้น้อยๆนิดหนึ่งทุกสิบห้าวันให้ไปทีหนึ่ง และให้อยู่ในที่ร่ม แดดไม่จัดมาก เพราะว่าช่วงนี้ทุเรียน ระบบรากไม่ดีเราเราต้องสร้างรากอนุบาลเพื่อสร้างรากมันสักนิดหนึ่งก่อนโดยการให้ปุ๋ยมันถ้ามันไม่ไม่ให้ปุ๋ยไม่กินอาหารเนี่ยรากมันจะเกิดช้า นะครับไม่งั้นเราทิ้งไว้มันก็ไม่เกิดรากสักทีนะ อ่ะพอเราเลี้ยงไว้สักเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเริ่มให้มันกินปุ๋ยที่สร้างรากเสร็จหลังจากนี้ เราเริ่มเอาไปตากแดดละ นะให้มันเจอให้เขาเนี่ยเจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอาไปตั้งกลางแดดเลย นะครับแต่ต้องรดน้ำนะฮะ ต้องรดน้ำนะแล้วก็ยังต้องให้ปุ๋ยอยู่ แปดยี่สี่เหมือนเดิมนะครับสิบ สิบห้าเม็ดนะฮะโรยลงไป นะครับอ่อนๆทุกสิบห้าวันนะครับเอาไปตั้งกลางแดด รดน้ำทุกวัน นะครับเพื่อให้เพื่อให้เขา เพื่อให้เขา คุ้นกับแดด แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายิ่งโดนแดดเร็ว นะครับภูมิต้านทานเขาจะเขาจะขึ้นเร็วเขาจะแข็งแรง ก่อนอื่นผมผมขอขอกลับมานิดนึงตอนไว้ที่ร่มลำไรเนี่ยระวังนิดนึงอย่าไปไว้ใต้ใต้ต้นไม้เด็ดขาดนะครับ ถ้าไปไว้ใต้ร่มไม้เนี่ยนะครับ ทุกไม้ทุกชนิดเลยครับมันจะมีเชื้อราตามธรรมชาติออกมาอยู่แล้วไม่รู้ราชนิดไหนแล้วครับแต่ในช่วงที่ทุเรียนเนี่ยยังอ่อนอยู่เขาจะมีภูมิต้านทานต่ำมากและโดยเฉพาะยิ่ง ระบบรากเขายังไม่เดินกิ่งเขายังไม่กลายเป็นกิ่งกระโดงต้นเนี่ยเราจะรู้เลยครับจำไว้เลยฮะถ้าระบบรากถ้ากิ่งยังเป็นกิ่งแขนงอยู่นะครับไม่กลายเป็นกิ่งกระโดงระบบรากจะไม่สมบูรณ์ นะครับแล้วต้นก็จะไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นพอไว้ใต้ต้นไม้ปั๊บเนี่ย ไอ้สปอร์รามันร่วงมาโดนเขาเนี่ยเขาเป็นราแน่ครับเขาเป็นโรคแน่ นะครับ เดี๋ยวจะล่องจุนไปตั้งแต่ตอนแรกนะเพราะฉะนั้นเอามาไว้ที่ร่มลำไรก็คือเอาไว้เอาไว้ไว้ที่ที่มันไม่อยู่ใต้ร่มไม้นะครับแล้วก็เอาขึงแสลงบังให้เขาหน่อย อ่าอันนี้เข้าใจนะฮะตอนที่เราเลี้ยงไว้สักเดือนหนึ่งนะครับอย่าไปไว้ใต้ร่มไม้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปติดตอนบ้านใต้ร่มไม้ก่อน อ่ะอันนี้พอไว้เดือนหนึ่งปุ๊บเราก็ย้ายมากลางแดด ให้ปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับปุ๋ยสร้างรากเหมือนเดิม สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะเห็นกิ่งกิ่งแขนงที่เขาเริ่มอ่อนๆอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นเรื่อยๆทีละนิดนะครับ บางทีอาจจะมียอดแตกอ่อนๆออกมาละ นะฮะ พอได้อายุสักสองเดือนอันเนี้ย เราดูสภาพเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับสองถึงสามเดือนนะฮะแล้วแล้วแต่ดูสภาพนิดนึงนะถ้ากิ่งเขายิ่งตั้งขึ้นตรงมากเท่าไหร่เนี่ยคือสภาพเขาแข็งแรงมากเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมผมถ้าผมแนะนำเนี่ยผมจะเลี้ยงให้อนุบาลให้จนเอาไปตั้งอนุบาลในร่มก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอามาตั้งกลางแดด นะครับอีกสักสองเดือนรวมเป็นครั้งแรกอนุบาลในร่มอีกเดือนเป็นสามเดือน อ่าต้นให้ต้นเขาตั้งตรงก่อน คือเขาเปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดงละ พอเปลี่ยนเป็นกิ่งกระโดงปุ๊บฮอร์โมนออกซินกับไซโตไคนินทั้งระบบรากกับระบบต้นเขาเนี่ยมันจะสมดุลละ นะครับรากเขาจะเดินเต็มที่ด้วย นะเราดูจากภายนอกเราก็จะเห็นเราเห็นอาการออกเนี่ยนะยอดเยอะเนี่ยเริ่มแตกออกมาใหม่หมดละนะครับ เราเราจะเริ่มย้ายลงหลุมละอันนี้นะครับอันนี้ก็สำคัญอีกอันนี้เป็น keyword เลยนะครับไอ้ที่ตายไม่ตายเนี่ย พลาดตอนย้ายลงหลุมนี่แหละครับ การข้อสำคัญของการย้ายทุเรียนลงหลุมนี่ ตุ้มดินห้ามขยับเลยนะ ไม่ใช่แตกนะฮะถ้าตุ้มดินแตกนี่เลิกพูดเลยนะครับทุเรียนจะไม่โต อาจจะตายทันทีหรือไม่โตแล้วก็ไม่ตายไปปีสองปีเลย นะครับคือเลี้ยงไปเนี่ยมันใส่ลงไปแล้วถ้าตุ้มดินแตกหรือขยับเนี่ยเราลงไปปลูกเนี่ยไม่โตไม่ตายอย่างเงี้ยครับอยู่เท่านี้กองเก่งกองเก่งกองเก่งอยู่สองปีก็ต้นยังอยู่ที่รีดินอย่างนี้เหมือนเดิมเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรขยับเลย คราวนี้วิธีการทำไงฮะที่จะให้ตุ้มดินเนี่ยมันมันไม่ขยับเลย นะครับ อ่ะ ดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างอย่างแรกเวลาเราเอาลงไปเราขุดหลุมปลูกใช่ไหมฮะสมมติมีหลุมปลูกขุดหลุมปลูกลงไปปุ๊บ เอาถุงเนี่ยลงไปวางก่อน นะครับให้ระดับดินเนี่ยนะฮะมันเท่าๆกับปากถุงนะครับ ถ้ามันถ้ามันลึกไปเราก็เติมดินเราเอาถุงถุงจริงที่จะปลูกเนี่ยลงไปลงไปเทียบเลยครับนะครับในหลุมก่อนอ่ะให้ให้ให้ระดับดินมันเสร็จแล้วมันได้ประมาณ นี่เท่าระดับถุงดินเดิมเลยนะครับอ่ะถ้าถ้ามันน้อยไปก็เติมดินถ้ามันถ้ามันยังไม่พอก็ขุดลงมาอีกนิดหนึ่งอันนี้นะฮะอันนี้ ถ้าวันวิธีการเนี่ยนะฮะผมแนะนำอย่างนี้ครับบรรจงนิดหนึ่ง อ่า เอาดินลงไปเอาถุงเอาข้อ เอานี่ลงไปนะครับทาบเสร็จเวลากรีดกรีดตรงนี้ก่อนฮะ กรีดตรงนี้กรีดก้นก่อนนะครับอย่ามีดตัดลงไปนะฮะผมแนะนำให้กรรไกรเล็กๆเนี่ยสอดเข้าไปพอดีผมไม่มีต้องใช้กรรไกรคือกรรไกรสอดเข้าไปตรงนี้ฮะแล้วก็แล้วก็ค่อยๆตัดตัดรอบมันเลยนะครับ ดึงก้นออกไปก่อนนะครับดึงก้นออกไปก่อน ดึงก้นออกไปก่อนเอานี่วางไปในในดินเลยในหลุมเลย กลบดินลงไป นะครับกลบดินลงไปนะฮะกลบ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 เสร็จแล้วค่อยเอามีดตัด กลบดินลงไป ให้แน่นๆนิดนึงแล้วเหลือเหลือไว้เหลือไว้ไว้ส่วนหนึ่งกลบดินรอบๆให้แน่นๆนิดนึง กลบแล้วนะฮะ เหลือส่วนหนึ่งก็ เอานี่ฮะเอามีดตัดชั่วลงไปตรงนี้เลยแล้วดึงตรงนี้ออกแล้วที่เหลือก็กลบส่วนที่เหลือ นะครับแบบนี้ตุ้มดินจะไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ทุเรียนรากตอนแรกเขาจะไม่ค่อยดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนจะมีสองขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก่อนคืออนุบาลเขาในร่ม แล้วก็เอามาอนุบาลในแดดเต็มที่ นะครับ เพื่อให้รากเขาออกหลังจากนั้นก็ย้ายลงหลุม ย้ายลงหลุมก็อย่างที่ผมบอกพิถีพิถันหน่อย ตัดก้นลงก่อนนะครับวางลงไป นะครับ เราดินกลบข้างๆให้หมดนะเหลือไว้เนี่ยด้านนึงด้านเดียวแล้วก็ตัดโครมลงไป ตัดถุงยางลงไปเลยครับแล้วดึงพลาสติกรอบๆออกแล้วค่อยเอาดินฟิล ด้านที่เหลือ นะครับ อัดให้แน่น รดน้ำ นะครับ อ๋อและอย่าลืมนะครับถ้าย้ายทุเรียนลงหลุมก็ทำตอนเย็นหน่อยก็แล้วกันนะครับให้แดดร่มลมตกหน่อยสักบ่ายสามบ่ายสี่หน่อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วรดน้ำให้ให้โชคนี่นิดหนึ่ง อ่า อันนี้เสร็จแล้วไม่ต้องเอาอะไรบังแดดแล้วครับเพราะเราให้เขารับแดดเต็มที่มาเดือนหนึ่งละก่อนที่เราจะลง ให้เขาเจอแดดเต็มที่เลยฮะให้เขาสังเคราะห์แสงเลย นะครับ แบบเนี้ยนะ ทุเรียนเนี่ย รับรองไม่มีตายครับ ลองดูใหม่นะฮะลองปลูกทุเรียนใหม่ดู ลองแบบผมดูมันจะตายไหม นะครับเสร็จแล้วหลังจากเนี้ย นะฮะ สักอาทิตย์หนึ่งยังไม่ต้องให้ปุ๋ย นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มให้ปุ๋ยอ่อน เหมือนเดิมครับประมาณสิบห้าเม็ด นับเม็ดเลยนะฮะก็คือจับจับเอาไม่ถึงถึงกับนับอย่างผมพูดเล่นไปคือคือคืออย่าอย่าอย่าเอาช้อนตักโรยโรยอ่อนๆลงไป นะครับ ลงไปสัก สิบห้าวันครั้งนะครับสิบห้าเม็ดสิบห้าวันครั้งสิบห้าเม็ดสิบห้าวันครั้งนะครับพอเขาเริ่มโตเราค่อยปรับปริมาณปุ๋ยขึ้น ครับโอเคนะครับ มีถ้าใครเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ เข้าสอบถามเข้ามาได้นะครับในเพจขอบคุณครับสวัสดีครับ